เห่อกว่าแม่ น้ำฝน กุลณัฐเผยภาพน้องทาเรียนั่งอุ้มน้องชายไม่ห่าง ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวน้ำฝน กุลณัฐ หากใครที่เป็นแฟนคลับก็จะทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสอง ล่าสุดในวันที่ สามสิบ สิงหาคม น้ำฝน กุลณัฐได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ได้คลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น โดยล่าสุดคุณแม่ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของน้องทาเรีย ขณะที่กำลังนั่งอุ้มน้องชายอย่างน่ารัก ระบุข้อความว่า My two monkey ตื่นเต้นกว่าหม่ามี้กว่าแดดดี้ก็ทาเรียนี่แหละ ไม่หลับไม่นอนจะอุ้มน้องอย่างเดียว จะเอามานอนที่เตียง หลายสิ่ง